สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูจริยาพรทรัพย์เมฆในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูจริจะมาสอนเรื่อง การแลกเงินค่ะ การแลกเงิน เงินเหรียญและธนบัตร สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ โดยจำนวนเงินที่นำไปแลกกับจำนวนเงินที่ได้รับต้องเท่ากันนะคะ เงินเหรียญมีเหรียญอะไรบ้างคะนักเรียน เหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ1 บาท เหรียญ50 สตางค์ และเหรียญ25 สตางค์ค่ะ
นักเรียนคะ เรามาดูเหรียญ25 สตางค์กันค่ะ เหรียญ25 สตางค์2เหรียญ แลกเหรียญ50 สตางค์ได้1เหรียญ หรือเหรียญ50 สตางค์1เหรียญ แลกเหรียญ25 สตางค์ได้2เหรียญค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเหรียญ1บาท เหรียญ1บาท1เหรียญ แลกเหรียญ50 สตางค์ได้2เหรียญ หรือเหรียญ50 สตางค์2เหรียญ แลกเหรียญ1บาทได้1เหรียญค่ะ เหรียญ1บาท1เหรียญ2เหรียญ แลกเหรียญ2บาทได้1เหรียญนะคะ ต่อไปเรามาดูเหรียญ5บาท แลกเหรียญ1บาทได้1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญ เหรียญ5บาท1เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้5เหรียญนะคะ หรือเหรียญ1บาท5เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้1เหรียญค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูเหรียญ5บาทกันค่ะ เหรียญ5บาท2เหรียญแลกเหรียญ10บาทได้1เหรียญ หรือเหรียญ10บาท1เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้2เหรียญค่ะ เราลองมาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะ เหรียญ50สตางค์6เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้กี่เหรียญคะ เหรียญ50สตางค์2เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้1เหรียญนะคะ เหรียญ50สตางค์6เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้ วิธีการคิดนะคะ6หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ3เหรียญค่ะ เก่งมากค่ะ ดังนั้น เหรียญ50สตางค์6เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้3เหรียญนะคะ นักเรียนเรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันนะคะ เหรียญ2บาท3เหรียญแลกเหรียญ50สตางค์ได้กี่เหรียญคะ เหรียญ2บาท1เหรียญแลกเหรียญ50สตางค์ได้1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญได้4เหรียญค่ะ เหรียญ2บาท3เหรียญแลกเหรียญ50สตางค์ได้กี่เหรียญคะนักเรียน เรามาช่วยกันตอบสิคะ วิธีการคิดนะคะ3คูณด้วย4เท่ากับ ได้กี่เหรียญคะ ได้12เหรียญค่ะเก่งมากนะคะ ดังนั้นเหรียญ2บาท3เหรียญ แลกเหรียญ50สตางค์ได้12เหรียญค่ะ นักเรียนคะ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะ เหรียญ10บาท2เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้กี่เหรียญ เหรียญ10บาท1เหรียญ แลกเหรียญ5บาทได้1เหรียญ2เหรียญได้2เหรียญนะคะ เหรียญ10บาท2เหรียญ แลกเหรียญ5บาทได้กี่เหรียญคะนักเรียน เรามาช่วยกันตอบสิคะ วิธีการคิด2คูณด้วย2ได้4เหรียญค่ะเก่งมากนะคะ ดังนั้น เหรียญ10บาท2เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้4เหรียญค่ะ ต่อไปเรามาดูธนบัตรกันบ้างนะคะ ธนบัตรมีธนบัตรชนิดใดบ้าง ธนบัตรใบละ20บาท ธนบัตรใบละ50บาท ธนบัตรใบละ100บาท ธนบัตรใบละ500บาทและ ธนบัตรใบละ 1,000 บาท ธนบัตรใบละ20บาทมีค่าน้อยที่สุดนะคะ และธนบัตรใบละ 1,000 บาท มีค่ามากที่สุดค่ะ นักเรียนคะเรามาดูการแลกเงินเหรียญและธนบัตรกันค่ะ เหรียญ10บาท2เหรียญแลกธนบัตร20บาทได้1ฉบับ หรือธนบัตร20บาท1ฉบับแลกเหรียญ10บาทได้1เหรียญ2เหรียญได้2เหรียญค่ะ ต่อไปเรามาดูเหรียญ10บาทกันนะคะ เหรียญ10บาท1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญเหรียญ10บาท5เหรียญแลกธนบัตร50บาทได้1ฉบับค่ะ หรือธนบัตร50บาท1ฉบับ แลกเหรียญ10บาทได้5เหรียญนะคะ ต่อไปเรามาดูธนบัตร100บาท1ฉบับ มีค่าเท่ากับธนบัตร50บาทกี่ฉบับคะนักเรียน เรามาช่วยกันคิดสิคะ เรามาดูพร้อมๆกันค่ะ1ฉบับ2ฉบับ มีค่าเท่ากับธนบัตร50บาท2ฉบับค่ะ ธนบัตร100บาท1ฉบับ แลกธนบัตร50บาทได้2ฉบับค่ะเก่งมากนะคะ ต่อไปมาดูธนบัตร100บาท1ฉบับ2ฉบับ3ฉบับ4ฉบับ5ฉบับ ธนบัตร100บาท5ฉบับ แลกธนบัตร500บาทได้1ฉบับนะคะหรือธนบัตร500บาท1ฉบับ แลกธนบัตร100บาทได้5ฉบับค่ะ ต่อไปมาดูธนบัตร500บาทนะคะ1ฉบับ2ฉบับ ธนบัตร500บาท2ฉบับ แลกธนบัตร 1,000 บาทได้1ฉบับ นะคะหรือธนบัตร 1,000 บาท1ฉบับ แลกธนบัตร500บาทได้2ฉบับค่ะ ต่อไปเราลองมาแลกธนบัตร20บาท5ฉบับ แลกธนบัตร100บาทได้กี่ฉบับคะ เรามาช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะนักเรียน20บาท40บาท60บาท80บาท100บาท ธนบัตร20บาท5ฉบับเป็นเงิน5คูณด้วย20เท่ากับ100บาทค่ะเก่งมากนะคะ ดังนั้น ธนบัตร20บาท5ฉบับ แลกธนบัตร100บาทได้1ฉบับค่ะ ธนบัตร500บาท1ฉบับ แลกธนบัตร50บาทได้กี่ฉบับคะนักเรียน ธนบัตร500บาท เรามาแลกธนบัตร100บาทได้100 200 300 400 500นักเรียนทราบไหมคะว่าธนบัตร100บาท แลกธนบัตร50บาทได้กี่ฉบับคะนักเรียน เรามาช่วยกันคิดสิคะ ได้กี่ฉบับคะ ได้2ฉบับค่ะ เก่งมาก มีธนบัตร50บาท อยู่5กลุ่ม กลุ่มละ2ฉบับนะคะ วิธีการคิดนะคะ5คูณ2เท่ากับ10ธนบัตร50บาท กี่ฉบับจึงจะเป็นเงิน500วิธีการคิดนะคะ จะได้10คูณด้วย50เท่ากับ500ดังนั้น ธนบัตร500บาท1ฉบับ แลกธนบัตร50บาทได้10ฉบับค่ะ
นักเรียนได้เรียนเรื่องการแลกเงินไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ต่อไปจะเป็นคำถามนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบนักเรียนว่าเรียนไปแล้วเข้าใจหรือไม่ มาฟังคำถามจากครูจริกันเลยค่ะ
ลองทำดู หนูทำได้ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ1เหรียญ1บาท4เหรียญแลกเหรียญ50สตางค์ได้กี่เหรียญ นักเรียนยังไม่ตอบคุณครูนะคะ ข้อก6เหรียญ ข้อข7เหรียญ ข้อค8เหรียญ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะนักเรียน ข้อไหนถูกต้องคะ ข้อไหนคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อไหนคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อคอค่ะ เก่งมากค่ะ8เหรียญนะคะ มาดูวิธีการคิดนะคะ1บาทแลกเหรียญ50สตางค์ได้2เหรียญ4บาทแลกเหรียญ50สตางค์ได้4คูณด้วย2เท่ากับ8เหรียญค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ข้อ2เหรียญ5บาท8เหรียญแลกเหรียญ2บาทได้กี่เหรียญ นักเรียนยังไม่ตอบคุณครูนะคะ ข้อก10เหรียญ ข้อข20เหรียญ ข้อค30เหรียญ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะ ข้อไหนถูกต้องคะนักเรียน ข้อที่ถูกคือ ข้อไหนคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อขอค่ะ20เหรียญถูกต้องเก่งมากนะคะ วิธีการคิด เหรียญ5บาท8เหรียญเป็นเงิน5คูณด้วย8เท่ากับ40บาทนะคะ แลกเหรียญ2บาทได้40หารด้วย2เท่ากับ20เหรียญถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูข้อ3นะคะ เหรียญ10 บาท12เหรียญ แลกเหรียญ5 บาทได้กี่เหรียญ นักเรียนยังไม่ตอบคุณครูนะคะ ข้อก24เหรียญ ข้อข26เหรียญ ข้อค28เหรียญ ข้อไหนถูกต้องคะ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะ ข้อไหนคะนักเรียน ข้อที่ถูกคือ ข้อไหนคะครูให้เวลาคิดนะคะ ข้อที่ถูกคือกี่เหรียญคะนักเรียน ข้อที่ถูกคือข้อกอค่ะ24เหรียญค่ะถูกต้องเก่งมากนะคะ วิธีการคิด เหรียญ10 บาท1เหรียญแลกเหรียญ5 บาทได้2เหรียญนะคะ เหรียญ10 บาท12เหรียญ แลกเหรียญ5 บาทได้12คูณด้วย2เท่ากับ24เหรียญค่ะถูกต้องนะคะคำตอบตรงกันค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ธนบัตร100 บาท2ฉบับ แลกธนบัตร20 บาทได้กี่ฉบับ นักเรียนยังไม่ตอบคุณครูนะคะข้อก10ฉบับ ข้อข20ฉบับ ข้อค30ฉบับ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันนะคะนักเรียนข้อไหนถูกต้องคะ ข้อไหนคะนักเรียน ช่วยกันคิดสิคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อกค่ะ10ฉบับนะคะ วิธีการคิด ธนบัตร100 บาท แลกธนบัตร20 บาทได้5ฉบับนะคะ ธนบัตร100 บาท2ฉบับ แลกธนบัตร20 บาทได้2คูณด้วย5เท่ากับ10ฉบับตรงกันนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่5นะคะ ธนบัตร 1,000 บาท3ฉบับ แลกธนบัตร100 บาทได้กี่ฉบับ นักเรียนยังไม่ตอบคุณครูนะคะ ข้อก10ฉบับ ข้อข20ฉบับ ข้อค30ฉบับ เรามาช่วยกันคิดพร้อมๆกันค่ะ ข้อไหนถูกต้องคะนักเรียน ข้อไหนคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อไหนคะนักเรียนช่วยกันคิดซิครูได้ยินเสียงคำตอบแล้วนะคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อคอค่ะ30ฉบับ นะคะ วิธีการคิดนะคะธนบัตร 1,000 บาทแลกธนบัตร100 บาทได้10ฉบับ ธนบัตร 1,000 บาท3ฉบับ แลกธนบัตร100 บาทได้3คูณด้วย10เท่ากับ30ฉบับตรงกันนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ
สรุปนะคะ การแลกเงิน เงินเหรียญและธนบัตรสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ โดยจำนวนเงินที่นำไปแลกกับจำนวนเงินที่ได้รับต้องเท่ากันนะคะ รหัส 259 ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนไปแล้วสำหรับวันนี้ครูจริสวัสดีค่ะ